Ready?
Yeah.
สวัสดีค่ะ มากับฟ้า Channel นะคะทุกคน วันนี้เราจะไปอยุธยากัน ดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจยกมือ เย้ <laughs> วันนี้เราจะไปไหว้พระกันที่อยุธยานะคะ แล้วก็พาคุณพ่อเนี่ย ไปหาอะไรทานกันด้วยที่อยุธยา เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ถึงไหนแล้วจ๊ะ
ถึงอ่างทองจ้ะ
อ่างทองแล้วค่ะ อยุธยาอีกประมาณสามสี่ สามสิบสี่กิโล นี่
ไม่เอามอง
จับมือ จับมือ ขอจับมือ เต็มตัวจะหลับอีกแล้ว เนี่ยนะคะ เจดีย์อันเนี้ยจะต้องรู้เลยว่าค่ะว่า
อืม
ถึงแล้วอยุธยาโอเคค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่วัดพนัญเชิง
ให้มันพ้นต้องข้ามฝั่ง
อือฮึ
วรวิหารนะคะ
อืมวัดเหมือนมากี่ครั้งก็ต้องมาที่เนี่ย
ใช่ ทุกครั้งที่เรามาเนอะตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะ
เออต้องต้องเข้าวัดนี้
คือพ่อเนี่ยจำได้ว่าพามาอยุธยาบ่อยนะคะมากินกุ้งแล้วก็จะต้องมาไหว้พระก่อนไปกินข้าวนะคะ
ต้องมาวัดนี้ อ่าฮะ
คือก็จะจำได้แหละหลักๆแล้วสองวัดที่ไปบ่อยๆนะ ก็คือวัด
อืม
วัดอ่าวัดอะไรนะเมื่อกี้
วัดพนัญเชิงวรวิหาร
วัดพนัญเชิงกับวัดใหญ่
ชัยมงคล
ชัยมงคล
อ่าฮะ
ค่ะ วัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะ ทางเข้า โอ้โหจำแทบไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ทางขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อโตนะคะ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระข้างในกันค่ะ
ความที่ขอความมั่งมีโชคลาภเงินทองขอจงบังเกิดแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพรจ้า
เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันนะคะ แล้วก็จะเข้าไปไหว้พระกันข้างในนะคะ อยู่ไหนเอ่ยดอกไม้ธูปเทียน อ๋อมีทางมีอยู่ข้างหน้าค่ะ
ที่จะ
ดอกอะไรครับ เรียมถือดอกอะไร ถือดีๆ ถือถือใกล้ๆดิ อ่า ดอกบัวเปล่า เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อนค่ะ อันนี้ก็คือคาถาบูชาพระพุทธ พระพุทธไตรรัตนายกนะคะ หลวงพ่อโตค่ะ นี่นะคะเราก็ทำการจุดธูปนะคะ แล้วก็จุดเทียนนะคะ สถานที่ส่วนมากนะคะ วัดส่วนใหญ่เขาก็เตรียมที่ไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ที่จุดเทียนจุดธูปคือมีพร้อมนะคะ ไม่ไม่จำเป็นต้องให้อ่าอย่างวัดใหญ่ๆเนี่ยคือเราไม่ต้องพกไฟแช็กหรืออะไรเลยนะคะ เราก็จุดแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาไปวางตรงจุดต่างๆนะคะ ที่เราที่เขาเนี่ยเตรียมไว้ให้เราวาง แล้วเขาก็ให้เอาดอกไม้เนี่ยนะคะ ไปใส่ไว้ข้างหลังข้างในเนี่ยจะไม่ให้ไว้อะไรเลยค่ะ
ถือไปได้แต่แผ่นทอง
ใช่ เราคิดว่าเพื่อความสะอาดนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการดูแลค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะด้านหน้าทางเข้าพระวิหารนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปเนี่ยให้ชาวบ้านนะคะ ได้ทำการนะคะปิดทองนะคะ ต่างๆนะคะ แล้วก็มีบริจาคนะคะ ตู้ด้านหน้าคือสามารถทำได้ค่ะ เข้าแล้วนะคะ เราจะเข้าไปใน วิหารหลวงพ่อโตกันแล้วค่ะ ไปกราบนะคะ ไปไหว้ นะคะ ตอนนี้นะคะ ใครอยากใคร่ใคร่ขอพรกันเลยค่ะ
ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าไปทางด้านในพระวิหาร เข้าไปทางด้านในพระวิหารแล้วก็ไปนั่งให้เรียบร้อยจาก
ไหว้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่วัดใหญ่ชัยมงคลกันค่ะ คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้วันนี้วันอะไรหรอ
วันนี้วันศุกร์
อ๋อ วันนี้วันศุกร์แล้วก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะลองวีคเอนด์คือติดศุกร์เสาร์อาทิตย์อะค่ะ คนก็มาไหว้ทำบุญกันนะคะ มาไหว้พระกันนะคะ
เออ we all gonna go
นี่นะคะ วัดที่เรากำลังจะไปนะ เป็นวัดที่ คือยังไงก็ยังจำได้ เพราะมาตั้งแต่เด็กอะคือจำทางเข้าได้อะจำแบบ
บรรยากาศ
บรรยากาศหรือความรู้สึกอะคือเนี่ย อันเนี้ยเลยที่เคยมา
พระมงคลบพิตรเออ
พระมงคล
นึกไม่ออก
แต่จำทางเข้าได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าทุกครั้งสมัยเด็กนะ ที่พ่อพามาก็จะต้องมาที่วัดนี้จำทางเข้าไม่มีทางลืมเลยค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ อยู่วัดมงคลบพิตรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไหว้พระข้างหน้าก่อนแล้วเราถึงจะเข้าไปข้างในค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุนะคะ โอ้โห นานๆจะได้กลับมาทีนะคะ ก็คือกลับมาก็ไหว้พระไปวัดนะคะ แล้วก็ขอพรพระนะคะ เพราะมีโอกาสแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีบ่อยๆค่ะ
นี่คือวัดที่สองนะคะ ที่เรามาทำบุญนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะดูต่อว่าเราจะไปวัดที่สามไหมนะคะ วันนี้ยังอยู่ที่อยุธยาค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะ มรดกโลกนะคะ เจดีย์เก่าแก่นะคะ ตั้งแต่สมัยนู่นสมัยเก่าสมัยก่อนเลยค่ะ เป็นร้อยร้อยปีมาแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปชมเจดีย์เก่าแก่นะคะ เมืองอยุธยานะคะ
มรดกโลก
เก่าแก่หลายร้อยปีค่ะ หลายร้อยปีแน่นอนค่ะ ไปเลย วันนี้คนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ดูแล้วเนี่ยคือเป็นเด็กนักเรียนซะส่วนใหญ่นะคะ ที่มาในวันนี้ เจดีย์เก่าค่ะ เข้ามาในนี้บรรยากาศค่อนข้างร่มเย็นนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่อยู่ค่ะ ต้นโพนะคะซะส่วนมากวัดเขาก็จะปลูกต้นโพนะใครที่คิดถึงบรรยากาศนะคะ ของเมืองไทยนะ เนี่ยค่ะ อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนจริงๆค่ะ คิดถึงมากเลยค่ะ โห ไม่ได้กลับมา สิบสาม ปีแล้วนะคะ ทุกอย่างอะไรๆก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ที่วัด บรรยากาศร่มเย็นค่ะ
เออ นี่ we're gonna go right on it.
เรากำลังมุ่งหน้าสู่วังช้างอยุธยาค่ะ
เราจะไปขึ้นช้างกันค่ะ เดี๋ยวไปนั่งช้างกัน เดี๋ยวจะพาเลียมไปนั่งด้วยว่าบนช้างเนี่ยเป็นยังไง ดูซิว่านางจะกลัวไหม แต่เดี๋ยวเราจะไปนั่งช้างกัน
นี่ค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ โอ้โห เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นหนึ่งในหนึ่งในนี้ค่ะ ไม่รู้ตัวไหนนะคะ
มาแล้ว เรียม
อึ๊บ โอเค
โอเค
ไหมไม่ล้มครับ
ตอนนี้นะคะทุกคน อยู่บนที่น้องช้างแล้วค่ะ
หลักช้าง
ครั้งแรก ก็เสียวนิดๆนะคะ เพราะว่า
ไม่เคยนั่งมาก่อน
ไม่เคยนั่งช้าง
สนุกไหมเลียม สนุกครับอืม
เราต้องอยู่กันบนช้างนะคะ ประมาณ สิบนาทีนะ ประมาณหรือว่าไม่ถึงนะคะ โอ้ย ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ นี่นะคะ เราก็มาให้น้องช้างนะคะ เขาพักเบรกแป๊บนึง เพราะว่าอากาศร้อนนะ โห แล้วเขาก็เดิน มันร้อนจริงๆนะคะ
ร้อนใช่ไหมลูก
สงสาร ให้นางพักแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวกลับเข้าไปที่พักเนี่ย เดี๋ยวจะไปที่พักของเขานะคะ แล้วเดี๋ยวจะซื้ออาหารมาให้เขาค่ะ ชมเลยค่ะ นี่น้องช้าง
สูงมาบนสูงมาเพียงลูกเพียง เออ เอา
เดินกลับแล้วค่ะ ลมเย็นเหมือนกันนะคะ อยู่ข้างบน
อืม
อยู่ในร่มอะค่ะ แล้วต้นไม้ก็เยอะ ทำให้ลมเย็นแล้วรู้สึก
Can you see her?
ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะคะ
โอเค
ถึงแล้ว หวาดเสียว ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไป เดี๋ยวเราจะลงไปซื้อของให้ช้างนะ แล้วเดี๋ยวมาให้เขากันไปเลย
ไป ไปไป มาแล้วจ้ะ เราซื้อมาให้
ตามสัญญา
ตามสัญญา
ตังโกะ
นี่จะถึงอยู่แล้ว อ๋อ <laughs> อุ้ยเลียมขำ รอแป๊บหนึ่งลูกรอแป๊บหนึ่ง อ่า <laughs> อ๋อ
น้องเขากินเก่งนะคะ อย่างว่าแล้วเขาเป็นช้างนะคะ แล้วตัวเขาก็ใหญ่เขาก็เหมาะสมที่จะต้องทานเยอะๆนะคะ โอ้โห นางน่ารักมาก
คนคุมช้างนะคะ บอกให้นางส่งจูบค่ะ นางก็ส่งจูบใหญ่เลย
อ๋อ <laughs> เจออ๋อ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปหาร้านอาหารที่อยุธยากินนะคะ เราจะไปกินพวกกุ้งเผาปลาเผานะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วค่ะ เริ่มชักเริ่มหิวกันแล้วค่ะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปกินที่ร้านไหนนะ เพราะว่าสมัยก่อนมันมีเยอะแยะมากมายเลยอะ แต่ว่าตอนนี้หลังจากโควิดไปแล้วคือไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ บวกกับคือเราก็ไม่ได้มาที่นี่คือมันเนิ่นนานอะ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อพาไปไหนก็ไปนั่นแหละค่ะ
โลเท่าไหร่
เดี๋ยวดูก่อน นี่นะคะ มาเลือกกุ้งค่ะ
ดูสินะ
ปูเอ่อกุ้งเผาจ้า
มีไอ้นี่เป้าอาทิตย์อันนี้แม่ทำให้ของเรียม
แล้วอีกคนไม่กินกระเทียมงั้นทำหมูทอดกระเทียมไม่นั่งอ้ำเลย
นี่
อืมอร่อยไหมคะ
นี่ อืม อืมเผ็ดแน่นอน
ดูลองซิว่าน้ำน้ำดองมันได้ไหม
อ่าเดี๋ยวลองนะคะ ปูม้าค่ะ
หมาดอง
อืม อร่อยนะ เค็มๆ เปรี้ยวๆ
เนาะ
ใช้ได้เลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ
เรียมนะทำนิสัยไม่ดีอย่างนี้มันเดินไปจับจับแก้มไปฟ้า
อืม
You love me ไปฟ้าบอกแล้วกูจะไปโกรธมันลงไหมล่ะ
อ๋อ ฉลาดเนาะ
รู้จักรู้จักแบบรู้จักเข้าหา
อร่อย
อ่ะนั่งดีๆก่อนเร็ว เดี๋ยวจะไปแล้ว
ไฟฟ้ามันพูดประจำเนี่ย you love me you love me
เดี๋ยวดูเข้าโรงเรียนก่อนนะจะรู้
อิ่มแล้วค่ะทุกคน ก็คิดว่าคงจะเดินทางกลับสิงห์บุรีแล้วนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว